ส่งงานเครื่องตัดหญ้าตราเพชรเมตร20นะครับ โรตารี่ตราเพชรเมตร20นะครับ 24,500 บาทนะครับ ไม่ไกลส่งฟรีนะครับ สนใจโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ 0613911117 นะครับ 0613911117 นะครับ โรตารี่ตาเพชรเมตร20 24,500 บาทครับ เรื่องเครื่องตัดหญ้าไว้ใจแล้วครับ เครื่องตัดหญ้าตาเพชรครับ ร้านอยู่อำเภอวังสามหมออุดรธานีนะครับ โทร 0613911117 นะครับ เครื่องตัดหญ้าตาเพชรเมตร20 24,500 บาทครับส่งฟรีนะครับ